ก็ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่พักแห่งหนึ่งนะครับ บริเวณทางขึ้นผาซานนะครับภูผาซาน แต่ว่าด้วยระยะเวลาที่เดินทางมาถึงนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะ ค่ำแล้วนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ขึ้นไปนะครับ ก็พอดี เจอนะครับชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านที่นี่ใจดีมากเลยนะครับชื่อว่าพี่หมายนะครับพี่หมายก็พยายามหาที่พักให้นะครับ จนมาได้เจอที่พักแห่งนี้นะครับ ซึ่งปกติพี่เขาก็ไม่ได้เปิดเป็นทางการนะครับ เปิดให้แค่เฉพาะคนที่รู้จักมาพักนะครับ ชื่อว่าพี่หนึ่งนะครับ ต้องขอบคุณพี่หนึ่งนะครับพี่หนึ่งขอบคุณมากๆนะครับพี่หนึ่งจากบ้านผาซานแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นสวนของพี่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบนะครับบรรยากาศดีมากผาซานก็อยู่ตรงด้านหลังนะครับ ด้านหลังของผมตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ ตอน 4:30นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางขึ้นไปตรงโน้นนะครับ คืนนี้ก็จะอาศัยที่ของพี่หนึ่งนะครับทำการกางเต็นท์นะครับ แล้วก็จะนอนพักที่นี่เลยนะครับ แล้วก็ วันนี้วันที่ 31นะครับเป็นคืนเขาดาวพอดีนะครับผมก็จะเขาดาวที่นี่เลยนะครับก็ตรงบ้านพี่น้ำหนึ่งก็จะมีที่พักเป็นบ้านเป็นหลังนะครับ แต่เขาไม่ได้เปิดเป็นทางการนะ แต่ว่าถ้าใครที่สนใจนะครับ ก็เป็นกลุ่มเล็กๆนะกับครอบครัวมาหาที่พักที่มัน เงียบๆสงบนะครับ บรรยากาศ แบบนี้นะครับ มองเห็นภูผาซานนะครับ ก็ลองทัก มาใน แชทนะครับของทางช่อง YouTube ของเรานะครับ ก็จะบอก คำแนะนำได้นะครับ หรือว่าใครที่ต้องการจะขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็ลองสอบถามเข้ามานะครับมี ไกด์ของชาวบ้านนะครับ เป็นน้องๆ นะครับ น้องๆนักเรียนนะครับ ที่จะพาขึ้นไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศนะครับ คืนนี้ 31 ธันวาคม 2564 นะครับ ก็จะเข้าดาวที่นี่เลยนะครับ ที่ไร่ของพี่น้ำหนึ่งบ้านแม่นะครับ ไม่ใช่บ้านผาซานนะครับ เป็นบ้านแม่นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูรอบๆเลยนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงนะครับ 18 นาฬิกาตรงนี้ก็เป็นสระน้ำนะครับ ตรงที่พัก ครับด้านหลัง ก็จะเป็นภูผาซานนะครับ ตรงจุดด้านบนตรงนู้นนะครับ เราก็ได้ที่พักนะครับ เรียกว่าเป็นบรรยากาศหลักล้านเลยนะครับ ต้องขอบคุณจริงๆนะสำหรับพี่หนึ่งนะครับ ให้ที่พักกับเรานะครับ ก็จะมีบ้านนะเป็นบ้านพักนะครับ แต่ว่ามีพี่คนนึงนะครับ ที่เขาเดินทางมาจากกรุงเทพนะเขาก็พักอยู่ด้านบนนะครับ เราก็ไม่ไปรบกวนเขา ตรงนี้ก็เป็นสถานที่รอบๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ที่เปิดไฟ แล้วพี่เขาก็จะปลูกเป็นแปลงผักนะ ปลูกเป็นแปลงผักต่างๆนะครับ ด้านนอกนั้นก็จะเป็นถนนนะฮะถนนที่ขึ้นไปที่ภูผาซาน นะครับ ที่เราขับรถไปเมื่อกี้นะ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สระน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามากางเต็นท์ตรงนี้ก็ นอนที่ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ศาลานะครับ นั่งเล่น อย่างที่ผมไปนั่งเมื่อกี้นะครับ ก็อยู่ตรงนู้นนะ ถัดไปก็จะเป็นสระบัวนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเรือให้พายด้วยนะ ครับสวนพี่เขานี่ บรรยากาศดีมากนะครับ รอบๆก็จะเป็นทุ่งนา นะครับตรงนี้ก็เป็นทิวภูเขาของผาซานเลยนะครับเนี่ยยาวมาเลย นะครับ นี่ก็จะเป็นที่รอบๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เราเอารถมาจอดนะครับ แล้วก็กางเต็นท์ก็ได้นะ เป็นครอบครัวเล็กๆนะครับ มา 4-5 ท่านเนี่ย ก็ใช้ห้องน้ำตรงโน้นนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็จะมีบ้านพักอยู่นะครับ แต่ว่าพี่เขาไม่ได้เปิดเป็นทางการนะ เฉพาะคนที่รู้จักกันนะครับ แล้วก็วันนี้พี่เขาเปิดให้ ของช่องนะครับ TOMHUG Studio เนี่ยเข้ามาพัก นะครับ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ พี่น้ำหนึ่งนะครับบ้านแมด โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันนะครับ ครับตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนอนที่นี่เลยนะครับ คืนเขาดาวน์วันที่ 31 ธันวาคม 2564 นะครับ ที่ริมผาซานนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เช้านะครับ ตอนเช้าตรู่เลยนะครับ ประมาณตี 4นะครับ เราก็จะเก็บเต็นท์ แล้วก็เดินขึ้นไปชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ที่ภูผาซาน นะครับ ก็ บรรยากาศตรงนี้ก็เป็น ที่พักนะครับ เป็นไร่ของพี่หนึ่งนะครับ เป็น พี่เขาอยู่ตรงบ้านแมดนี่แหละนะครับ เขาก็มีที่เป็นสวนนะครับ ปกติเขาก็ไม่ได้เปิดเป็นที่พักอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่าวันนี้ ให้พิเศษเลยนะครับสำหรับช่อง Go Together by ต้อมฮักนะครับ ได้มาพักตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปที่ภูผาซานนะครับ ตอนเช้า นะครับ ก็บรรยากาศดีมากเลยนะครับ อีกคนนึงก็เป็นพี่หมายนะครับ พี่หมายก็จะ เป็นชาวบ้านของผาซานนี่แหละนะครับ เขาก็ช่วยดำเนินการในเรื่องของการหาที่พักนะครับ ก็เงียบเงียบมากนะครับ เพราะว่ามันอยู่ นอกหมู่บ้านนะครับ แล้วก็อยู่ติดกับภูเขาเลยนะครับ ห่างจากภูเขานี่ประมาณสัก ไม่ถึงกิโลนะครับ ไม่ถึงกิโลก็ได้บรรยากาศของภูเขาเลยนะครับ แต่ที่จริงเนี่ยถ้าอยากกางเต็นท์อีกที่หนึ่งก็คือตรงทางขึ้นเลยนะครับ ตรงนั้นก็จะมี ที่สำหรับกางเต็นท์ได้นะครับ แต่ว่า เรามากางเต็นท์ใน หมู่บ้านมันก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้เช้าก็ขึ้นไปเลยตอนเช้านะครับสำหรับเมนูตอนเย็นก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ พอดีเอาแก๊สปิกนิกมานะครับ ก็จะ น่าจะเป็นเมนูพวกโจ๊กอะไรต่างๆนะครับ ก็ ไม่ได้พิถีพิถันในเรื่องของอาหารตอนกลางคืนอยู่แล้วนะครับ ตอนเย็นอยู่แล้วเพราะว่าปกติก็ ไม่ทานนะครับ หรือว่าบางทีก็ทานแต่ว่าน้อยๆนะครับ วันนี้ก็ จะเน้นไปทางเครื่องดื่มมากกว่านะครับ ก็อย่าลืมนะครับติดตามไว้นะครับ จะเป็น EP 2 นะครับ การเดินทางขึ้นไปที่ภูผาซานนะครับ เช้าวันที่ 1 มกราคม 2565 นะครับ เป็นไปชมแสงแรกของปีนะครับ ที่จุดที่ว่าสูงที่สุดของจังหวัดมุกดาหารนั่นก็คือภูผาซานนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ